ภาคห้าหน้าสี่สิบครับไปดูที่คาถา คาถาแบบนี้ ไม่มีช่องว่างตรงกลาง เรียกว่า เอ่ออาจจะเป็น อินทรวิเชียร หรือว่าอินทรวงศ์หรือว่าวังสัทธะนะผมไม่ได้เช็คดูว่าเออมันเป็นคาถาอะไร แต่ไม่เป็นไรครับผมอยากให้ท่านสังเกตแค่ว่าถ้าเป็นปฐยาวัตร แบบคาถาเรื่องที่แล้วที่เราแปลมันจะมีช่องว่างอยู่ตรงกลางแต่ตรงนี้มันไม่มีช่องว่างถ้านับคำแล้วก็น่าจะสิบเอ็ดคำฮะนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดนะใช่ครับสิบเอ็ด นะก็คือสิบเอ็ดคำน่าจะเป็นวังสัทธะนะ สิบเอ็ดคำแบบเนี้ย เวลาขึ้นตัวเปิดสัทธาต้องเป็นสัทธาอิมังคาถมหาแค่คาถาเดียวครับ สี่แถวก็จริงแต่คาถาเดียวนะฮะ สัทธา อิมังคาถมาหะ สัทธาอันว่า พระศาสดา ขอเวลาแป๊บหนึ่ง มาดูในคาถานะครับในคาถาเนี่ยตั้งแต่ณอันแรกณอันตลิเขอันแรกขึ้นทิโตปุคโลปาปกัมมามุจจยะมา จะมีปาปกรรมมามุจจยะอยู่ที่ประโยคสุดท้ายนะคาถาสุดท้ายคือมุจจยะปาปกรรมมาที่มีให้เห็นนะก็มีทิโตมุจจยะปาปกรรมมาให้เห็นอยู่นะ แล้วก็สมุทธมัชเชทิโตปุคโลปาปกรรมมามุจจยะณปภตานังวิวรังปุคโลปาปกรรมามุจจยะนี่สามตัวเหมือนกันแต่พอมาถึงมาประโยคที่นะมาประโยคนี้กลายเป็นว่า มันเป็นประโยคยะประโยคตะครับ ก็เลยต้องไปแปลประโยคยะก่อนนะนี่ต้องแปลประโยคยะก่อนเพราะมันเป็นยะเป็นตะ นะก็แปลข้างล่างไปข้างบนอ่ะอธิบายให้เห็นภาพแล้ว ต่อไปฮะบุคโลอันว่าบุคคลทิโต ผู้ยืนแล้ว อันตะลิเข ในอากาศเป็นที่เห็นซึ่งรูปในระหว่าง พระคุณเจ้า ชุมนุมเทวดานะ มันมีอันตลิเขอยู่ตัวหนึ่งนะคือตรงไหนไม่รู้นะ
ตลิเขวิมาเน
อ่ะ ก็คือเวลาชุมนุมเทวดานะมันชุมนุมสไปเราะเพราะพริ้งเลยนะ เอ่อขึ้นต้นว่ายังไงนะครับ
ปริตวานเมตังสเมตตาภทันตาอวิจิต
ปริตวานเมตังสเมตาปทัน ตาโอ้โหใส่ซับไพเราะเพราะพริ้งนะ อันตลิเค วิมาเน เนี่ยครับอันตลิเควิมาเนก็คือในวิมานเป็นที่เห็นซึ่งรูปในระหว่างครับ แล้วมันคืออะไร ในอากาศครับ <laughs> คือในอากาศครับ นะ บุคคลนั้นว่าบุคคลยืนแล้ว ในอากาศเป็นที่เห็นซึ่งรูปในระหว่าง มุจจยะพึงพ้นปาปกรรมมาจากกรรมอันลามก นะหาไม่ได้คือพ้นจากบาปจากกรรมเนี่ย ขึ้นไปอยู่บนอากาศยังไงก็ไม่พ้นจากบาปกรรมได้นะ บุคโลอันว่าบุคคลทิโตยืนแล้ว สมุทธมัชเชในท่ามกลางแห่งสมุทรมุจจยะพึงพ้นปาปกรรมมาจากกรรมอันลามกนะหาไม่ได้ แล่นเรือไปไปอยู่กลางทะเลกะว่าจะพ้นจากบาปจากกรรม ซื้ออาหารกักตุนไว้เยอะยังไงก็ต้องเจอครับยังไงก็ต้องได้รับผลกรรม บุคโลอันว่าบุคคลปวิสสะเหมือนปวิสิตวาครับตัวนี้คือตูนาธิปัจจัยนะฮะ คือตัวนาธิปัจจัยตูนาธิปัจจัยครับแปลว่าเข้าไปแล้วบุคคลอันว่าบุคคลปวิสสะเข้าไปแล้ววิวรังสู่ช่องปพตานังแห่งภูเขาทั้งหลาย มุจจยะพึงพ้นปาปกรรมมาจากกรรมอันลามกนะหาไม่ได้ช่องแห่งภูเขาคืออะไรครับ
ถ้ำ
คือคือถ้ำครับ หนีกรรมไปอยู่ในถ้ำกะว่าจะให้พ้นก็ไม่พ้นได้นะฮะแล้วพอมาถึงประโยคนี้ที่ผมวรรคเอาไว้ก็คือเพื่อให้รู้ว่ามันเป็นประโยคยะตะพอเป็นประโยคยะตะให้แปลประโยคยะก่อน นะบุคโลอันว่าบุคคลทิโตยืนแล้ว ยัตตระชคติปเทเสก็คือศัพท์นี้นะฮะศัพท์ที่อยู่ข้างบนนี้ ในประเทศ
แผ่นดินใด
แปลว่าอะไรเนี่ย
แห่งแผ่นดินใด
ในประเทศ ประเทศแห่งแผ่นดิน
แห่งแผ่นดินใด ใด
ทิโต ยืนแล้วยัตตระชคติปเทเส ในประเทศแห่งแผ่นดินใด มุจจยะพึงพ้นปาปกรรมมาจากกรรมอันลามก โสชคติปเทโสอันว่าประเทศแห่งแผ่นดินนั้นณวิชเต ย่อมไม่มีติอันติสิทะมิมะเตอันเตนี่แปลว่าย่อมครับ นั่นหมายความว่าแม้จะแทรกแผ่นดินหรือว่าจะอยู่อยู่ที่ใดบนโลกใบนี้เนี่ยชื่อว่าพ้นจากบาปกรรมย่อมไม่มีครับ อ้าวก็อู้ยากครับยากยาก อ้าวก็มาถึงตัสสัตโถครับขึ้นอะไรมาครับลืมหรือยังตัสสัตโถตัสสะโยกคา
คาถาวจนัสสะ
วจนะสะนะฮะ
อัตโถ
คาถาวจนะสะแล้วก็อัตโถครับ เลขในตัวนี้ก็คือไปจนจบประโยคเลยครับจบตรงนี้เลยนะฮะจบทั้งหมด อ่ะมาดูครับ อัตโถ อันว่าเนื้อความ ตัสสะคาถาวจนะสะ แห่งคำอันเป็นพระคาถานั้น แล้วก็อิติ ว่าเข้าไปในเลขในเลยนะครับหิก็ สะเจ ถ้าว่า โกจิ อันว่าใครใคร เลขในซ้อนครับเข้าเลขในซ้อนจบตรงนี้นะฮะนี่เลขในซ้อนจบตรงนี้ ก็ต้องเปิดอิติเข้าไป อิติก็คือจินเตตวาครับ จินเตตวาคิดแล้วอิติว่าอาหังอันว่าเรามุตจิตสามิจักพ้น ปาปะกัมมะโตจากกรรมอันลามก อุปาเยนะโดยอุบายอิมินานี้อิติดังนี้ นิสีไทยะพึงนั่งอันตลิเข ใน อากาศเป็นที่เห็นซึ่งรูปในระหว่าง หรือ เอาละ
มีรูปวาแล้ว
ตอนนี้มาแล้วนะฮะ ตอนนี้มาแล้ววาศัพท์ ถามว่าวาศัพท์เนี่ยมันรวบกับตัวไหนครับ
ร่วมกับ มหาสมุทรทัง แล้วก็ปพัพันตเร
อ่า วาศัพท์เนี่ย เขาเรียกว่ารวบภาคครับ รวบภาคคืออะไร รวบภาคคืออะไรครับ
รวบกิริยาคุมภาคไว้ครับ
เอ่อคือรวบทั้งประโยคครับรวบกิริยาคุมภาคทั้งประโยคเนี่ยวาศัพท์สามตัวเขาเรียงไว้ให้สามตัว อ่ะฉะนั้นเนี่ยผมก็ เอาวาศัพท์ตัดให้เห็นวาศัพท์ชัดๆแบบนี้แหละนี่จะได้เห็นชัดๆนี่เขาเรียกว่าวารวบภาคครับ แล้วเวลาแปลนะฮะถ้ารวบภาคแล้วเวลาแปลคือมันเป็นเรื่องใหม่สำหรับเรา เวลาแปลจริงๆแล้วอ่านศัพท์คืออ่านทั้งหมดเลยทีเดียวครับโกจิอิมินาอุปาเยนะปาปกัมมะโตมุจจิตสามิอิติจินเตตวาอันตลิเขนิสีทยะวา อันว่าใครๆคิดแล้วว่าอันว่าเราจะพ้นจากกรรมอันลามกโดยอุบายนี้ดังนี้พึงนั่งในอากาศเป็นที่เห็นซึ่งรูปในระหว่างหรือ แบบนี้ครับ แต่ พอเราจะอ่านทุกศัพท์ทุกศัพท์ทุกศัพท์ไป มันมีปัญหาตรงที่หาศัพท์ไม่เจอ สับสนบ้างอะไรเยอะแยะบ้างก็เลย ผมก็เลยยังไม่ได้ให้แปลแบบนั้นแต่ประโยคสามผมต้องอธิบายให้เห็นการรวบวาศัพท์แบบนี้เพราะ วาศัพท์ เวลาเราเรียกชื่อสัมพันธ์ครับ วาศัพท์วากยะสมุจจยถะเข้ากับนู่นแหละครับตัวแรกมาเลย โกจิอิมินาอุปาเยนะปาปกัมมะโตมุจิสามิติจินเตตวาอันตลิเขนิสีทายะ แล้วก็ต้องเขียนมาหมดด้วยครับ อันนี้เรียกว่ารวบภาคครับฉะนั้นจึงจำเป็นที่จะต้องรู้ต่อไปวาศัพท์ตัวที่สองครับ วาศัพท์ตัวที่สองนี้ หรือว่า วาศัพท์ตัวที่สองนี้นะครับ
จตุราสีติ
แปลว่าอะไรเนี่ยอืม
จตุราสีติโยชนะ
หรือว่า พึงเข้าไป ในสมุทรนะปวิสัยยะเนี่ยพึงเข้าไป สู่มหาสมุทร
สู่มหาสมุทร
อันลึก ลึกเท่าไหร่ฮะ อันลึกโดยพันแห่งโยชน์แปดสิบสี่ แปดหมื่นสี่พันโยชน์ แต่เวลาแปลแปลจากข้างหลังไปข้างหน้า อันลึกโดยพันแห่งโยชน์ แปดสิบสี่ครับ อันนี้ก็หรือว่าไปแล้ว ว่าที่รวบสามตัวตัวสุดท้ายก็จะแปลว่าหรือว่านะหรือว่า นิสีทายะพึงนั่งปะพตันตะเรในระหว่างแห่งภูเขา แล้วก็โสปุคโล อันว่าบุคคลนั้นณเอวะมุจจยะไม่พึงพ้นนั่นเทียวปาปะกัมมะโตจากกรรมอันลามก ปาปะกัมมะโตนะครับ ทีนี้ตั้งแต่แปลมานะตั้งแต่แปลมา ให้ท่านดูอีกทีหนึ่งนะฮะ ไอ้ที่รวบวาสามวาเนี่ย มีประธานกี่ตัวครับที่แปลมา
ประธาน
มีประธานกี่ตัวครับ
อ่านว่าใคร
มีประธานอยู่
ที่ทานแค่
ตัวเดียวครับ
แค่ ตัวเดียว
ตัวเดียว
ตัว
ประธานนะว่า
ครับ
เดียวครับ
ใครๆคนเดียว
ตัวเดียว
ตัวเดียวครับ
อ่านว่าใครๆครับ เป็นประธาน
ตัวเดียวคือตัวไหนครับ
โกจิฮะอาจารย์
โกจิครับ
คือโกจิครับฉะนั้นโกจิตัวนี้ มันเป็นประธานของกิริยาสามตัวที่มันรวบวา โกจิไสยกตาในนิสีทยะ ปวิสยะ และนิสีทยะอีก สามตัวครับนี่คือเวลาที่เราสัมพันธ์เพราะฉะนั้นจำเป็นครับที่จะต้องแยกแบบนี้เนี่ยให้ชัดเจนชัดเจนให้มากครับ นั้นเมื่อเราชัดเจนแล้วมีความชัดเจนปุ๊บเนี่ยมันจะไปได้เร็วขึ้นครับ แรกๆนี่อาจจะช้าครับช้าต้องบอกว่าช้านั่นแหละแต่เมื่อเราซักซ้อมดีๆปลายๆแล้วเราจะไม่แผ่วครับ แต่ถ้าจำเหมือนมวย fighter อ่ามวย fighter แรกๆนี่เอาร่างกายเข้าไปบุกแหลกอย่างเดียวเลยฮะ พออายุได้ยี่สิบกว่าเท่านั้นแหละครับหมดแรง อ่าเหนื่อยง่ายเหนื่อยเร็วเจ็บง่ายเจ็บเร็วครับ แต่นี่เราปูพื้นฐานมาให้แน่นนะฮะปูพื้นฐานมาให้แน่นแล้วก็เกิดความเข้าใจแล้ว อ่ะโอเคครับนั้นถือว่าท่านเข้าใจนะครับ ต่อไป เหลืออีกนิดนึงครับ ฮิมาอีกแล้วแปลกๆอีกแล้วคำแปลนะ ด้วยว่า แล้วก็ไปแปลประโยคยะก่อนฮะปุคโลอันว่าบุคคลทิโตยืนแล้ว นะขึ้นมาปุค
ทัศมิง
โล ยัตถะโยกอะไรครับยัตถะนี่เขาโยกอะไร ดูประโยคหน้าโส
ชะ
โสอะไรครับโส
โอกาโสโอกา
อ่าโสโอ
โอกาโสฮะ
เส
กาโสเพราะฉะนั้นยัตถะตัวนี้ก็ต้องเป็น
โอกาเส
โอกาเสถูกต้องครับนี่ฮะ อันนี้เป็นประโยคยะประโยคตะนะครับอ่าลืมไปลืมลืมลืมบอกไป <coughs> ลืมบอกไปว่าเป็นประโยคยะประโยคตะครับตัวนี้ฉะนั้นจะต้องแปลประโยคอ่าประโยคยะก่อนซึ่งมันอยู่ข้างล่างนะฮะ
ยัตสมิง
บุคคลอันว่าบุคคลที่โตยืนแล้วยัตถะโอกาเส ในโอกาสใด สักกุณยะพึงอาจ มุจจิตุงเพื่ออันพ้นปาปกรรมโตจากกรรมอันลามก
ชคติปเทเสสุ อันนี้รวบกว่า
อ่า
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้อันนี้แปลแปลนี่
ประโยค จบแล้ว นะประโยคยะจบแล้วต่อไปประโยคตะครับ ประโยคตะตรงนี้นะฮะ
เป็น เป็นแปลเข้า
ตรงนี้เนี่ยมันมีการแปลถอนครับ
ไม่ใช่ไม่ถอนอาจารย์ มันเป็นมันเป็นประโยคไอ้นี่ครับคือเป็นเป็นอะไรนะ
เอ่ อ
ที่อ่า อ่าวิวริยะกับวิวรณะ วิวริยะกับวิวรณะ ปัทมิปัทมิปัทภีปัทมิปัทะภาเคสุเนี่ยมันเป็นวิวรณะ ส่วนอ่า
คือ มีการแปลถอนแล้วยังไม่พออีกนะ ยังมีการแปล ไขด้วย
อ๋อมีถอนเป็นไขด้วย
ทั้งถอนทั้งไข อันดับแรกก่อนเอาให้เกิดความเข้าใจก่อน ทั้งหมดสามตัวเนี่ย ถอนไปหาโสวาลักขมัตโตโอกาโส ถอนไปหา ถอนไปหาตัวประธาน เอาตัวสัตตมีถอนไปหาตัวปัทมาวิภัตติซึ่งเป็นประธานอันดับแรกนะครับหนึ่งทำความเข้าใจอย่างนี้อันดับที่สอง ไอ้ตัวถอนเนี่ย ศัพท์หน้าเป็นศัพท์ที่มาในคาถา ศัพท์หลังเป็นคำอธิบายศัพท์หน้า ก็เลยแปลไขไขก็คือแปลว่า
คือว่า
คือว่า พอเรารู้ว่าอ๋อมันอธิบายมันแปลว่าคือว่าปุ๊บเราก็จะจับทางมันได้แล้ว โดยถ้าแปลแบบในหนังสือแบบในหนังสือก่อนถ้าเราไม่แปลว่าอันว่าขีดนะเราก็จะแปลว่า ในส่วน แห่งประเทศคือแผ่นดิน แล้วก็ คือว่า ในส่วนแห่งปฐพี ปุรัติมาทีนิปุรัติมาทีสุ มีส่วนอันตั้งอยู่ในทิศบูรพาเป็นต้น แล้วก็หนา โอกาโสอันว่าโอกาสแม้สักว่าปลายแห่งขนทรายนั้น อัฐิมีอยู่นะหาไม่ได้ อันนี้คือแปลแบบ แปลแบบ ให้เห็นศัพท์ไปก่อน ทีนี้ถ้าแปลแบบที่ผมแนะนำคืออันว่าขีดในตืดตืดตืดหนา อย่างนี้ก็จะยากเดี๋ยวผมจะแปลให้ฟังนะ เนื่องจากว่ามันมีตัวถอนครับ อันว่าขีดเสร็จแล้วก็มาเอาตัวนี้ก่อน ในประเทศแห่งแผ่นดินทั้งหลายชกติปเทสุคือว่าปฐวีภาเคสุ ปฐวีภาเคสุในส่วนแห่งปฐพี ปุรัติมาทีสุ มีส่วนอันตั้งอยู่ในทิศบูรพาเป็นต้น หนา ขีด โอกาส สักว่าปลายแห่งขนทราย อัฐิมีอยู่ นะหาไม่ได้ เห็นศัพท์ไหมครับ
เห็นครับ
ก็ต้องแปลบ่อยๆนะต้องจับประเด็นแปลนั่นแหละ
เห็นครับ
ง่ายๆก็คือ แปลทวนซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับ อิติดังนี้อย่าไปลืมฮะอย่าลืมนู่นปัณฑิเตนะอันบัณฑิตเวทิตโพพึงทราบตัสโถนะฮะ นะปัณฑิเตนะอันบัณฑิตเวทิตโพพึงทราบจบหน้าที่สี่สิบครับกระท่อนกระแท่นยาก ท่านต้องแปลซ้ำหลายๆรอบแปลให้ให้เห็นเป็นภาพขึ้นมาให้มันทะลุทะลวงขึ้นมาจะง่ายมันจะทำให้ง่ายขึ้นครับ ครับหมดแล้วครับมีข้อสงสัยไหมครับ
ไม่มีครับ อย่าไปแปลทวนเอาครับ
ถ้าไม่มีข้อสงสัยก็ฝากไปแปลทบทวนนะทวนของเก่านั่นแหละไม่ต้องไปที่ไหนละนั่งทวนทวนทวนซ้ำแล้วย้ำแล้วย้ำอีกเนี่ยท่านจะเข้าใจ จะตีเหล็กก็ต้องตีตอนที่มันร้อนๆครับกำลังออกไปใหม่ๆนี่ก็น่าจะพอ พอที่จะดูออกแล้วทีนี้ก็แปลพอแปลได้ก็ แปลได้ก็จะเข้าใจเลยครับ คือจะมีความเข้าใจทันทีแล้วก็จะค้างอยู่ต่อไปเจอแบบนี้เราก็สามารถทำความเข้าใจได้ครับ เอาละครับวันนี้ หมดเวลาเวลาหมดพอดีครับ ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้นมัสการลาพระคุณเจ้าทุกรูปสวัสดีผู้ศึกษาทุกท่านครับ